สวัสดีครับ นี่คืออุปกรณ์ที่เอาไป DAY ครับ ก้อยลุ้นกันครับว่า มันสิเอา ล้อรถอีแต๊กไปเฮ็ดอิหยังครับ
ของเก่า
<laughs>
เกียร์เกียร์เกียร์ออก
ไอเดียใหม่
เอ๊ะมันจุดมันกัดดินดินกัดลงกับขาวแล้ว
นายช่างนายช่าง
ขอให้ขุดบ่อยๆ
โอเคไหม
โอเค
โอเค
มาพี่
โอ
มาทาย้ครับพี่
สิ่งประดิษฐ์ใหม่ครับ เราหาอุปกรณ์
อ่ะนี่นี่เอาใส่เอาลงเอาลงเฟซแน่
เออเออ เออเออสิ่งประดิษฐ์ใหม่เจ้านี่
ความความร้อนสูง
ความร้อนสูงประหยัดถ่านประหยัดฟืน
โฆษณาไปเลย
เออ นี่ครับ <laughs> ซึ่งหลวงพ่อหลวงพี่ ทั้งช่างเฮียนออกแบบนะฮะ นี่อุปกรณ์เอามาออกแบบ โอ้ลงทุนนี่เลยได้เนี่ย อืมลงแหงด้วยนะ <laughs> โอ้ โอเคไหมหลวงพี่ <laughs>
ตัวนี้จะทาย